บทที่ 58 ดีนะที่มีนาย แน่นอนนายแค่รับผิดชอบคำพูด ท่าฉี่ยิ้มเยือกเย็นและพูดขึ้น ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน พวกหลอกลวงอย่างพวกนายปกติหลอกคนกันยังไง เย่เฉินยักไหล่แล้วพูด ตอนแรกผมก็ไม่อยากเปิดโปงการหลอกลวงของพวกคุณ แต่พวกคุณขอมา ผมก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร หลอกลวง นายจะบอกว่าพวกเราตาไม่ถึงงั้นหรือ กัวหมิงที่ปกตินิ่งเฉย ไม่ไหวติ่ง อยู่ๆก็หัวเราะและพูดขึ้น เย่เฉินมองไปครู่หนึ่งยิ้มอย่างเยือกเย็นและพูดขึ้น ในที่ที่นี้คุณนั่นแหละที่โง่ที่สุด แกอยากตายหรือ กัวหมิงโกรธอย่างมาก เย่เฉินไม่สนใจเขาพูดต่อ หยกยังไงก็คือหยก ยังถือว่าพวกหลอกลวงอย่างพวกคุณยังมีจิตสำนึก เขาพูดต่อ แต่หยกชิ้นนี้ไม่ใช่หยกเซลชื่อในสมัยราชวงศ์โจว และยังไม่ได้รับการดูแลอย่างดี ก็แค่หยกเหลืองชั้นดีชิ้นหนึ่งเท่านั้น พื้นผิวไม่เลวและยังมีราคา แต่ราคาตลาดพุ่งสุดก็แค่5 ล้าน ถุย นายไม่มองเห็นสีแดงของหยกชิ้นนี้เลยหรือ ท่านฉีพูดและด่าขึ้น เย่เฉินพูดต่อ สีแดงเป็นเพราะการกัดเซาะของแร่ธาตุแมงกานีสที่มีสารซูเบงกาเนส คุณคงไม่คิดว่ามันชุ่มไปด้วยเลือดของชนชั้นสูงหรอกใช่ไหม แล้วความรู้สึกว่าอุ่นๆที่พวกเรารู้สึกได้ล่ะ ชินกางขมวดคิ้วและรีบถามขึ้น เย่เฉินส่ายหัวและพูด สิ่งนี้ยิ่งใช้เทคนิคน้อยกว่าอีก เกิดจากหญ้าของแอฟริกา นำรากของมันมาบดและละลายน้ำ นำหยกชิ้นนี้ลงไปแช่เป็นเวลาประมาณครึ่งปี สุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์นี้ออกมา ที่จริงแล้วไม่ใช่ความรู้สึกอบอุ่นหรอก แต่เป็นอาการประสาทหลอนชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง อยากแก้ไขไม่ยากเลย นำไฟมาเผาหยกชิ้นนี้ก็ได้แล้ว นี่แกกล้าพูดเพ้อเจ้ออะไร เจ้าอ้วนพูดและยืนขึ้นตบโต๊ะ ที่ไท่หลายหน้าดำคล้ำเครียดมองไปที่เจ้าอ้วนแล้วพูด เอาหยกออกมาเผาดูไหมล่ะ เจ้าอ้วนเหงื่อไหลท่วมตัวพูดขึ้น เผาอะไรกัน แกตั้งใจหลอกคนชัดๆ พวกท่านอย่าไปฟังมันพูดไร้สาระ ฉินกางใช้นิ้วเคาะโต๊ะพูดขึ้น ถ้าผ่านไฟและคุณสมบัติยังเหมือนเดิม ฉันจะซื้อทันที แต่ถ้าหากไม่เหลือคุณสมบัตินายรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราตระกูลฉินถึงช่วงนี้มีเรื่องเกิดขึ้น แต่ใช่ว่าเราจะยอมให้คนอื่นมากดหัวได้ง่ายๆ ช่วงวันถิงพยักหน้าและพูด ถ้าหากว่าคุณชายเย่พูดไม่เป็นความจริง เอาไปผ่านไฟก็ไม่เป็นอะไร หยกเผาไปก็ไม่เกิดความเสียหาย แต่ถ้าหากสิ่งที่คุณชายเย่พูดถูกแล้วก็ นายต้องรับผิดชอบเรื่องในวันนี้ เจ้าอ้วนนิ่งไปและเหงื่อไหลจนท่วมตัว ทั้งสามตระกูลนี้เขาไม่สามารถจะทำผิดต่อตระกูลใดตระกูลหนึ่งได้ งานในวันนี้เป็นเพราะท่านฉีต้องการหลอกเงินจากช่องวันถิง หลังจากนั้นค่อยแบ่งส่วนแบ่งกัน คิดไม่ถึงว่าจะมีคนชื่อเย่เฉินเข้ามาขัดขวาง อีกทั้งยังเปิดเผยแผนการทั้งหมดอีก จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เย่เฉินไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับหยก แต่เป็นเพราะตำราก้าวเสวียนเทียนจึงทำให้เขาพอมองออกว่าหยกชิ้นนี้มีปัญหา และก็ไม่รู้ว่าทำไม ตอนที่เขาเห็นหยกชิ้นนี้ คำตอบพวกนั้นก็แล่นเข้ามาในหัวของเขา แต่ดูแล้วการตรวจสอบหยกน่าจะเป็นเทคนิคส่วนหนึ่งที่อยู่ในตำราก้าวเสวียนเทียนจริง เมื่อเห็นว่าเจ้าอ้วนไม่ยอมพูด เย่เฉินก็ยิ้มอย่างเยือกเย็นและพูดขึ้น ทำไม กลัวแล้วไม่กล้ารับคำท้าแล้ว เจ้าอ้วนหน้าซีด แต่ก็ไม่ยอมเปิดปากพูดออกมา ว่าจะยอมนำหยกไปเผาไฟหรือไม่ ตอนนี้เย่เฉินพูดออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เจ้าอ้วน แกคิดว่าถ้าแกไม่พูดออกมาแล้วแกจะรอดหรือ แกต้องรู้ว่านี่คือจิ้นหลิง คนพวกนั้นที่ถูกพวกแกหลอกมา ใครบ้างที่ไม่ได้มาจากตระกูลร่ำรวยหรือมีอำนาจ แค่ชี้นิ้ว ไม้หัวก็ทำให้แกเป็นผีไม่มีสุสานอยู่ที่จิ้นหลิงนี่ได้แล้ว ฉันแนะนำนะ ให้แกรีบบอกความจริง ไม่งั้นก็ไม่มีใครจะมาช่วยแกได้ ช่วงวันถิงรู้ดีว่าเย่เฉินกำลังใช้หลักจิตวิทยาในการให้กลัว เธอก็รีบผสมโรงเขาทันทีโดยการพูดด้วยใบหน้าเคร่งเครียดว่า ตระกูลซ่งของเราในจิ้นหลิงถือได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่หากมีใครกล้าดีที่มาหลอกเรา เราก็ต้องให้บทเรียนที่ฝังลึกกับมันทันที ถ้าพวกเราใจอ่อน มันก็ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงวงตระกูล เจ้าอ้วนผวาอึ้ง เขารู้ดีว่าตำแหน่งของตระกูลช่วงนั้นสูงส่งเพียงใด หากช่วงวันถิงโมโหจริงๆ เขาคงต้องกลายเป็นศพในจิ้นหลิงแน่ ดังนั้นเขาตื่นตระหนกและรีบตะโกนใส่ท่านฉีอย่างสิ้นหวัง ท่านฉีช่วยผมด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียว สีหน้าของท่านฉีเปลี่ยนไปอย่างมากกระทันหัน พร้อมคำรามอย่างโมโห แกกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แกโกหกตระกูลซ่งของเรา แล้วแกยังมาป้ายความผิดให้ฉันอีก ฉันจะฆ่าแก หลังจากนั้นท่านฉีก็หยิบกิจออกมาจากกระเป๋าของเขา แสงสะท้อนวาบในดวงตาและพุ่งเข้าไปที่ชายอ้วนทันที ชายอ้วนตาเหลือกและตะโกนสาปแช่ง แม่มึงเถอะ มึงนี่เปลี่ยนหน้าเร็วซะจริง มึงบอกกูเอง การตรวจสอบวัตถุโบราณตระกูลส่งต้องอาศัยมึง ตราบใดที่มึงพูดว่าได้ สิ่งนี้จะขายได้แน่นอน มึงทำร้ายกู ช่วงหวันถิงมองพวกเขาด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วพูดกับเย่เฉิน คุณชายเย่ เจอเรื่องที่น่าหัวเราะเข้าแล้ว ดีที่วันนี้มีคุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราออกจากที่นี่ก่อนเถอะ คนพวกนี้ครอบครัวของพวกเราจะส่งมาจัดการเอง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า เอาล่ะ งั้นกลับบ้านเถอะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ลุกขึ้นเตรียมออกไป เมื่อเห็นว่าช่วงหวันถิงกำลังจากไป ท่านฉีก็ตกใจ เขาไม่สนใจที่จะฆ่าชายอ้วนปิดปาก เขาคุกเข่าลงบนพื้นและพูดว่า คุณหนู ไว้ชีวิตฉันเถอะ เห็นแก่ผลงานที่ฉันเคยทำเพื่อตระกูลซ่งมาตลอด แค่ยกโทษให้ฉัน แค่ครั้งนี้เท่านั้น ช่วงวันถิงไม่พูดอะไร ลี่ไถหลายก็ยืนขึ้นและยิ้มเย็น ลุงนี่ รนหาที่ตายจริงๆ กล้าที่จะหลอกฉัน หลอกเจ้านายของแก หลอกทีเดียวตั้ง 2-3 พันล้าน แกคิดว่าตระกูลซ่งจะปล่อยแกไว้เหรอ ท่านฉีหน้าซีดและทรุดลงนั่งบนพื้น และถึงตระกูลซ่งจะปล่อยแก แต่ฉันลี่ไถหลายจะไม่ยอมปล่อยแกอย่างแน่นอน ลี่หลายกล่าว ท่านฉีร้องไห้ฟูมฟายและทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นเช่นนั้นช่วงหวันถิงก็ได้แค่ส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูดกับเย่เฉิน ฉันขอโทษนะคุณชายเย่ ตระกูลซ่งไว้ใจคนผิด ทำให้คุณเห็นเรื่องตลกเข้าแล้ว เย่เฉินพูดอย่างใจเย็นว่า พวกคนทรยศมันมีอยู่ทุกที่ คุณหนูซ่งไม่จำเป็นต้องพูดแบบนั้นหรอก ในเวลานี้หลี่ไท่หลายจากเมืองไห่ พากั้วหมิงและฉินกังจากตระกูลจิ้นหลิงฉินออกมาทีละคน เมื่อหลี่ไท่หลายเห็นเย่เฉิน ก็รีบรุดไปกุมมือเย่เฉินพร้อมกล่าวว่า อาจารย์เย่ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้ามาก ไม่เช่นนั้นตระกูลหลี่บางคนคงจะถูกเจ้าสุนัขตัวนี้หลอก กั้วหมิงที่อยู่ข้างๆก็พูดด้วยความอับอาย ปรมาจารย์เย่เป็นวีรบุรุษจริงๆ เมื่อคู่คนแก่ๆไม่สามารถสังเกตเห็นบทความที่พวกเขาทำไว้บนหินหยกได้ น่าละอาย น่าละอายจริงๆ ฉินกังยังคารวะขอบคุณแล้วพูดว่า คุณชายเย่ขอบคุณคุณจริงๆ ในวันนี้ไม่เช่นนั้นพวกเราทั้งสามตระกูลคงแย่งประมูลของปลอมกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ใช่แค่การสูญเสีย แต่ถ้าเรื่องหลุดออกไป คงมีคนหัวเราะจนฟันร่วงแน่ๆ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างแผ่วเบา ทุกท่านไม่ต้องเกรงใจ เดิมทีผมได้รับเชิญจากคุณหนูซ่งให้มาที่นี่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของสิ่งต่างๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นหน้าที่ของผมเอง หลังจากที่ทุกคนแยกย้าย เย่เฉินก็เข้าไปในรถพร้อมกับช่งหวันถิง ในขณะนี้มีความเงียบในลานด้านหลังเขา แต่เย่เฉินสามารถเห็นได้ทันทีว่าทุกคนก้าวเท้าออกไปจากสถานที่ ก็มีคนชุดดำสองสามคนเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าท่านฉีและชายอ้วนจะรอดยากแล้วคราวนี้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ